เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่ศูนย์ราชการสำนักงานกกต.นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้ไต่สวนและวินิจฉัยกรณีมีสสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ จัดทำปฏิทินปีใหม่เป็นรูปคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีข้อความรวมไทยสร้างชาติผงาดบนเวทีโลก พร้อมใส่ตราสัญลักษณ์พรรครวมไทยสร้างชาติ เข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวกับพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ และหรือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้ง สส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่อย่างไร ทั้งนี้สืบเนื่องจากสื่อมวลชนได้รายงานว่ามีการแชร์รูปภาพและข้อความของนายสายัณยุติธรรม สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ ที่ประกาศตัวชัดว่าพร้อมย้ายตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชสมัยหน้า ได้จัดทำปฏิทินที่เป็นรูปตัวเองคู่กับนายกโดยมีแบ็คกราวด์เป็นสัญลักษณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ และพลุไฟ พร้อมข้อความภาพระบุว่าสวัสดีปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ด้านบนรูปคู่ ส่วนใต้รูปคู่มีตัวอักษรระบุว่ารวมไทยสร้างชาติผงาดบนเวทีโลก ขณะที่ด้านล่างสุดของภาพมีข้อความว่าสุขสันต์กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ปีใหม่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง พร้อมทั้งความสุขและความอิ่มอกอิ่มใจนะครับ การนำภาพของนายกรัฐมนตรีและตนเองมาทำกราฟิกคู่กันพร้อมกับนำโลโก้ของพรรคการเมืองอื่นมาใส่ไว้ด้วย เพื่อทำปฏิทินหรือป้าย โดยอาจไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของภาพและพรรคการเมืองเจ้าของสัญลักษณ์ อาจขัดพรป.พรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ และขัดต่อระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในส่วนของมาตราที่เกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง สสบางส่วนที่ผู้สมัครและพรรคการเมืองจะต้องปฏิบัติตามในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา กรณีดังกล่าวแม้นายสายัณจะออกมาแถลงภาคเศษว่าเป็นเพียงแค่เตรียมการไว้แล้วส่งให้เพื่อนดูแต่อาจหลุดไปนั้นยังไม่น่าเชื่อถือ แต่อาจชี้ให้เห็นถึงเจตนาที่จะเผยแพร่กราฟิกปฏิทิน ป้ายไวนิลเข้าสู่ระบบออนไลน์ในโซเชียลมีเดีย เพื่อให้หลุดออกไปในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้มีการเผยแพร่รูปภาพและข้อความดังกล่าวในระบบโซเชียลมีเดีย โดยไม่จำเป็นต้องจัดพิมพ์ออกมาแจกจ่าย หรือนำไปติดตั้งก็ได้ ซึ่งสามารถสื่อสารกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่เลือกตั้งของตนได้แล้วเพราะการหาเสียงปัจจุบันใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์กันแล้ว และมีกฎหมายของกกต.ควบคุมดูแลอยู่ ข้ออ้างดังกล่าวจึงไม่มีน้ำหนักพอ สมาคมจึงจำเป็นต้องมาร้องให้กกต.ไต่สวนเอาผิดต่อไป นายศรีสุวรรณกล่าวในตอนท้าย
สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อกกตนะครับเพื่อขอให้ไต่สวนกรณีสส พรรคพลังประชารัฐนะครับนครศรีธรรมราชเขตเจ็ดนะครับคุณสายันบริสุทธิ์นี่นะครับซึ่งสื่อมวลชนได้รายงานว่าได้มีการทำกราฟิกปฏิทินนะครับออกมานะฮะและเผยแพร่อยู่ในโซเชียลมีเดีย เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วสื่อมวลชนก็ออกมารายงานว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะครับแล้วก็นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันของ ประชาชนมากมายว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองและพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสปีสองห้าหกหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเมื่อวานก็ทราบข่าวว่าคุณสายันบริสุทธิ์ออกมาแถลงว่า เป็นเพียงกราฟิกนะฮะยังไม่ได้เอาไปทำปฏิทินแจกจ่ายเลยแม้แต่แผ่นเดียวหรือเอาไปทำป้ายคัดเอาท์ ใดๆเลยนะฮะเพียงแต่ส่งภาพกราฟิกให้เพื่อนดูแต่ว่าหลุดออกไปนะก็แล้วบอกว่าการกระทำครั้งนี้ความผิดยังไม่สำเร็จนั้นจริงๆแล้ว ความผิดเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เขาทำกราฟิกขึ้นมาแล้วส่งให้กับเพื่อนนะครับเพราะเพื่อนของคุณสายันถือว่าเป็นบุคคลที่สาม เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่ากราฟิกนั้นมันจะถูกเผยแพร่ไปอย่างไรนะครับเพราะเดี๋ยวนี้การหาเสียงมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาผลิตเป็น ปฏิทิน มาเป็นป้ายอย่างเดียวนะครับการหาเสียงปัจจุบันเนี่ยเป็นการหาเสียงผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นั้นการส่งภาพสวัสดีปีใหม่ของตนแล้วก็มีรูปคู่ของนายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่แล้วก็มี ชื่อพรรคการเมืองอื่นซึ่งไม่ใช่พรรคของตัวเองเนี่ยอยู่ด้วยเนี่ยแม้ว่าในอนาคตคุณสายันจะย้ายตัวเองไปอยู่สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าการเอา รูปหน้านะเอาภาพบิ๊กตู่เข้ามาถ่ายรูปคู่กับตัวเองเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ที่จังหวัดเชียงรายว่าตัวเองไม่รู้เรื่องนั่นก็เป็นการยืนยันโดยข้อหลักฐานและข้อเท็จจริงนะครับว่า นายกรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องจากการเอารูปภาพมาคู่ตัวเองนะครับนั้นแล้วการที่คุณสายันบริสุทธิ์เนี่ยฮะ อ้างว่านะหรือภาคเศษเมื่อวานว่า ยังไม่ได้เผยแพร่เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้คงไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วแล้วก็นำไปสู่การเข้าข่ายการหาเสียงเป็นการ เขาเรียกอยู่ในกฎเหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบวันของกกตที่ออกเงื่อนไขมาเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับงั้นเรื่องนี้สมาคมเลยเห็นว่าน่าจะเข้าข่ายความผิดทั้งพรบเลือกตั้งและพรบ พรรคการเมืองด้วยนะครับจึงนำความนี้มาร้องต่อกกตให้ดำเนินการไต่สวนสอบสวนและเอาผิดนะครับหากวินิจฉัยว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดนะครับเพื่อลงโทษตามกฎหมายต่อไปครับ
แล้วแบบแบบนี้เอ่อถ้าหากว่าพบว่าผิดจริงเนี่ยสสและพรรคการเมืองจะได้รับบทลงโทษยังไงบ้างคะ
สสอาจจะมีความผิดนะฮะอาจจะถูกลงโทษแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างน้อยก็สิบปีนะครับ ส่วนพรรคการเมืองเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่ว่าพรรครวมไทยรักษาชาติซึ่งถูก แอบอ้างเอาโลโก้ของตัวเองไปใช้เนี่ย อาจจะดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษหรือแจ้งความกับบุคคลที่เอาโลโก้ของตัวเองไปใช้หรือไม่อย่างไรถ้าไม่แจ้งมันก็ไม่ได้นำไปสู่การกระทำความผิดใดๆนะฮะแต่ว่าในส่วนตัวของคุณสายันเนี่ยอย่างน้อย ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาออกมาภาคเศษเมื่อวานเนี่ยไม่มีน้ำหนักเลยครับเพราะว่าข้อเท็จจริงมันปรากฏอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นสมัยเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วที่ยังไม่มีระบบสารสนเทศนี้นะอาจจะพอฟังได้แต่ปัจจุบันเนี่ยแค่สร้างภาพแล้วก็โพสต์ลงไปในระบบสารสนเทศไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือในระบบ ไลน์ เนี่ยนะครับมันก็จะส่งต่อกันไป เอ่อเป็นใยแมงมุมนะครับมันก็เหมือนเป็นการหาเสียงซึ่งกกตเองก็ออก ระเบียบว่าโดยการหาเสียงด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกมาแล้วนะครับมันจึงเป็นประเด็นที่ สสจะมาแอบอ้างหรือมาใช้ ในกรณีอย่างนี้เนี่ยต้องมีการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายและ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ